สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Yoddoy Channel ครับสำหรับคนเล่นเป็นทุกคนนะครับ เคลียร์กันแล้วครับ เคลียร์แล้วครับนี่ครับ 80,000 GP นะครับ 400 My Club Coin นะครับ 800 eFootball Point นะครับ แล้วก็สเกลอีกอย่างมากมายนะครับ ไอเทมนะครับ 36 นะครับ ผมก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับนี่มันเหลือนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Matchday แหละชุดที่ 4 นะครับ ที่เป็นของลาลิกาสเปนนะครับวันนี้ผมจะมาเลือกทีมนอกสายตาหลายคนนะครับ ผมเล่นมาพอแต่บาร์เซโลนากับมาดริดนะครับวันนี้ผมจะเลือกโซเซดัดครับนี่ฮะปัจจุบันโซเซดัดอยู่อันดับ 6 นะครับของลาลิกาสเปนนะครับ เริ่มจับคู่กันเลยครับผมนี่ครับผมจะใช้สุดนี้เลยครับนักเตะที่ผมรู้จักกับมีบ่หลายครับก็สิมีนี่แหละโอยาซาบาวนี่แหละแล้วก็อีซักนะครับตัวที่เด็ดแล้วก็ปอตูนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายก็จะเป็นนาโชโมเรอัลนะครับหรือว่ากองกลางกับซิลบานะครับอดีตนักเตะแมนซิตี้นะครับนี่ฮะประมาณนี้นะครับหลายคนครับอาจจะเลือกแต่ทีมใหญ่ครับบาร์เซโลนาและมาดริดนะครับผมลองเล่นจากแพ็คที่แล้วเลยว่าติดใจครับใส่
What is looking close to an ideal evening for football. There is barely a cloud evident.
นะครับเริ่มเลย
Right, have gone to great lengths to be here
อิซัก เคลียร์ครับแทงเลย
of great consequence and massive interest.
นี่ฮะ นี่ของทีมหน่อยครับมันอาจจะเล่นมาทันนำบางเทื่อเขาต้องกะให้มันพอดีนะครับ
For that really
โยนมาอันซูฟาติ
no
เมสซี่คืนฟาติบ่ได้ครับซิลบาก็เสียบอล
There is a
ฟาติยกเดมเบเล่บ่ถึงเอาโยนคืนในบาทกันนะมงไม่ได้ครับบุสเกตตรงกลาง
Well, this really is a great venue. It adds so much
เดยองบ่ถึงแต่เสียครับ
every game
กองกลางโซซิดัดผู้ใดแล้วนั่นโอยาสบาวไม่ถึง
already started here.
เปิดหน้าอีกแล้วครับมงไม่ได้
Forward gets it back,
ซิบา
hoists it forward.
ออกมานี่ฮะอย่าให้แต่ได้ครับบักยาวนี่สูง190ครับอายุ21ปีนะครับถือว่ายังเป็นเกณฑ์ดาวรุ่งอยู่เนาะของโซซิดัดลูกนี้แกออกมาซิลวาเดวิดซิลวาให้ปอตู้ตรงกลางบ่ได้ครับเดยองแทงต่อเมสซี่เมสซี่ฟาติตรงกลางเมสซี่เมสซี่ห่างยิงบ่ได้ครับสไลด์มา2เลยฮะซิบาให้มาแทงลูกนี้ถึงบ่ถึงฮะ
Accuracy. Longley drives it forward.
ห่วยคือโยนดูเถอะก็อยังนี่มันสิบ่ม่วนต่อบอลได้ไหม ถุมมาครับประตู
Isak.
ตรงกลางนี่ฮะอีแซกโยกให้โอยาซาบาวไม่ถึงครับ
To read it and intercept.
เดมเบเล่ เมสซี่ตรงกลางกับบอถึงคือกันละเอ้าบอลอยู่ที่เมสซี่แทงออกขวาอีกเทื่อนึงเดมเบเล่หาเข้าในจ่ายมาเมสซี่บ่ได้ยิงครับ เตะเขาเป็น ฟาตินะครับ ซิบา
Played forward.
มาทางด้านขวาครับประตูตรงกลางอีซักออกไป โอยาซาบาวแทงเลยครับ จ่ายขึ้นหลังอีกต่างหาก
Accusatory stare
นี่ฮะซิบาดักได้
the story.
ประตู
That was just
ถึงว่าบ่ถึงล่องเล่
and a weak execution.
เคลียร์ไว้ได้ให้มาฟาติสิไปเอง มีไผนั่นมาซ้อนสองไปบ่ได้ครับผม ตรงกลาง อีซัก นี่ฮะแทงมาแล้วนี่หลุดยาวผมบอกเลยยาวเสียบบ่อยู่นี่ครับ ฟันง่ายๆเลยครับ
The lightness of step, the sharpness of movement,
ก้าวแต่ละก้าวนี่ ซ้ำเมสซี่ 2 ก้าวพุ่นคือ
the certainty of finish. Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal. It's the ideal combination of pace and control.
นี่ฮะแทงตรงนั้นพอดีมันเป็นช่อง เสียบบ่อยู่ให้มันเสียบอยู่ก็สิ ฟาวครับใบเหลือง ที่ 36 ครับขึ้นนำแล้ว
Just listen to the reaction. I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
ฟาติหยอดเมสซี่เล่นหน้าบ่ได้ครับเล่นหน้ามัน ตัวน้อยโพดนะครับ
Messi.
เปิดมาลูกนี้บ่มีหยัง
Brilliant interception.
เมเลโนมา
Good idea, just poorly executed.
โอยาซาบาวจ่ายติดกระโดดขึ้นหลัง มอแล้วมงมาได้ มาเกา แทงนี่แทงกันนะแทงอีกกันนะ นี่ ถึงบ่ถึงครับนี่ โอ้กระตุกนิดนึงยังจับได้ ยิงเรียบร้อยครับ นาทีที่44ครับ
They have done it again.
สปีดต้นอาจจะดีกว่าครับแต่ว่า
Yes, I really can't
พูดถึงในกองหลังแลนบ่ทัน
how good the final goal was. It took the defence out of the equation for that
2-0 ครับนาทีที่44ครับอีซักเหมาคนเดียว โอยซาบาวแทงมาใหม่ให้อีซัก
Is two.
บุสเกตดักได้โยนอีกแล้วครับ
Absolutely fabulous.
มันบ่ถึงแน่นอนครับถ้าโยนแบบนี้หมดครึ่งแรกครับ
Any opinion you'd like to express on the first half?
โซเซดัดนะครับนำบาร์เซโลนาอยู่2-0นะครับได้ประตูจากอีซักนะครับ
It has been a remarkable contest, decorated By goals and two between them at half time.
ชื่อเต็มๆแล้วว่าอเล็กซานเดอร์ อีซักนะครับ ประเทศทนอยู่นี่สิเป็นประเทศสวีเดน
Here we go again then.
ครึ่งหลังเริ่มฮะ ปอ ตู
Trying to play it through. Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass is pace.
เสียบอลฟาติ ตรงกลางเมสซี่เล่นนาครับเอ็มเบเล่ จะไล่ไปก่อนครับมาแล้ว ตรงกลางเอากระตุกนิดนึงฮะ ยกกันนะยกขึ้นกันนะบริเวณคือเขาไป
Chance to squeeze it through.
ปีเก้เอาลองไหมกันนะว่าท่าน จ่ายผิดครับปีเก้แตะอีซักแตะแล้ว ยิงมันบ่มีมุมเหรอฮะ <laughs> ยิงอะไรฮะ
Been gloved away.
เนี่ยยังเก็บไว้ได้ครับ บาซ่านี่ไปบ่เป็นแล้วนี่ มาเลยเอาอีกครั้ง โอยาซาบาวตรงกลางมาให้อีซักยิงอีก ติดบล็อกครับ
Really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
ซิลวา จ่ายมาพลาดครับบาซ่ามาแล้วเมสซี่ต่อฟาติข้างบ่ออกให้เมสซี่คือเก่าเมสซี่ล็อกแล้วถือ2ครับ ยังไปได้อยู่ครับโอ้ฟาวครับผม เดยองโยน ทะแลบครับ จับแล้วเคลียร์มายาวเลยเอ้าเพิ่นดักได้อีก บ่เป็นหยัง โมเลเอา โอยาซาบาวครับเมเลโนจะแทงตรงนี้ ปั่นอีซักอย่างเดียวเลย
Promising, but eventually
โอ้โยนลูกนี้นี่ฮะได้ผลแล้ว เดมเบเล่ตบเข้าข้างใน เมสซี่
the goalkeeper to play.
ซาโพดนะครับลูกนี้ ตรงกลาง ซิลบา
The ball needed to be
แทงอีซักไม่ถึงฟาวบ่ฟาวครับต่อเลย เมสซี่ ไขว่มาเดมเบเล่เมสซี่เมสซี่แทงให้เดมเบเล่อีกเทื่อนึง เดมเบเล่ถึงแล้วยิงครับต้องปัดครับลูกนี้
That has certainly tested the keeper. Well, it's best
เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวอีกบาทเนี่ย บุกคักแท้เดี๋ยวนี้ นี่ฮะ ยานาไซนะครับอดีตเด็กปั้นของ แมนยูนะฮะ โซซิดัดนี่ในชีวิตจริงยูโรปานี่จับคู่พ่อกับแมนยูพร้อมนะครับ ยกลูกนี้เคลียร์ได้พอเคลียร์ได้พอนั่งจับไว้ได้อยู่ตะคุบไว้ได้อยู่ ออกบอลครับไปทางด้านขวา ยานาไซเลยนี่
Forward quickly.
แทงกับตรงกลางเลื่อนแล้ววะอีซักแทงลูกนี้อ้าว หลุดแล้วครับโอยาซาบาวถึงเส้นหลังตบเข้าข้างใน บ่มาตามนัดครับซิวบา ลูกนี้บาซามาเอากริดมันมาแล้วครับ เปลี่ยนตัวสำรองมาพร้อมกองหน้าเพิ่น ลำหน้าก่อนครับ ฟาวถือน้ำไหล เล่นสั้นๆมาแล้วพูนกิดมันเสียตำแหน่งแล้วพูนเคาะไปพูนครับบาดนี้
And it's Silva.
ซิลวาแทงมาลูกนี้ จะแทงไปให้อีซักอีกนี่แทงได้ดุดเลยฮะลูกเมื่อกี้นี่ โอยาซาบาวกัปตันทีมนะฮะ โมเรลดักได้ตรงกลาง ซิลบาให้มายานาไซแทงต่อติดปีเก้ครับ
Lots of danger.
เอายังมงไว้ได้อยู่ครับบุกต่อ
Isak.
อีซัก ยิง
Has a look and has a go.
ยิงไก่บ่ได้ครับบ่ได้ตั้งหลักเลยจริง ออกไปบ่ไกล กรีซมัน
They've been denied a chance
บอลอยู่ซิลบายแล้วครับนี่ครับบุกบ่ได้ครับบาซ่า
He's looked long this time.
บุตเกต ยกลูกนี้
He's got options out wide.
กรีซมันได้แล้วถึงเข้ามาถึงใน ยกมาเดมเบเล่โอ้โหไหลมาแล้วครับ แต่ว่านาทีเวลามันใกล้สิเบิดเลยครับนาทีทดแล้วนะครับนะ
Is there time for one more
เราเฮ็ดดีครับลูกนี้นี่ฮะกรีซมัน
What a super header.
ยกแล้ว นี่แล้วหม่งย้อนทางเก่าจังหน่อย
Thought he wanted that more
เดมเบเล่
on the pitch, and it was fully deserved. He gave it everything he had.
เป่าครับ เบิดเวลาครับบ่ทันครับ
Whatever the shortcomings on either side, it was a great
กะ นี่ครับทีมน้อยอาจจะมันอาจจะเล่นเข้ากันนะครับมันอาจจะขยับให้เราเคาะอิหยังก็ได้นะครับ บางทีเราก็อย่าไปยึดติดกับการที่ว่าเราเล่นแต่ทีมใหญ่นะครับบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดจังซี้นะครับ เนี่ยฮะ ranking ขึ้น 1,200 พู้นละ คะแนนได้ 1,500 กะนี่ฮะ จบในการ เคลียร์อีเวนต์ครับ กะผู้ใดที่หลงเข้าเบิ่งเทื่อแรกครับคันมักคันบ่มักจั่งใดก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เด้อครับขอบคุณครับผม